เช้านี้ที่หมอชิ
เอามาถึงเรื่องวุ่นๆเกี่ยวกับเรื่องการเลือกตั้งเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าหลายพื้นที่เนี่ยมีการฉีกบัตรเลือกตั้งด้วยนะซึ่งบัตรมันก็กลายเป็นบัตรเสียนะคะน่าเสียดายคือบางท่านเป็นผู้สูงอายุฉีกไปโดยที่ไม่รู้ไงบางท่านเห็นได้มานึกว่าได้บัตรเดียวก็เลยฉีกเป็นสองใบแล้วไปหย่อนสองหีบอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ เพราะครั้งก่อนเนี่ยก็คือเลือกตั้งหกหกเนี่ยใช้บัตรใบเดียวไงคนอาจจะเข้าใจผิดได้ไงฮะ
ค่ะ อ่า ใช่แล้วก็เห็นว่ามีรอยปลงรอยปลาก็เลยว่าเอ้ยต้องฉีกหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะจุดแรกไปที่อุดรธานีค่ะคุณผู้ชมเริ่มตั้งแต่เปิดให้ลงคะแนนเสียงตั้งแต่แปดโมงเช้านะคะการเลือกตั้งทั่วไปในเขตพื้นที่จังหวัดอุดรธานีเกิดปัญหาค่ะในเขตเลือกตั้งที่แปดหน่วยเลือกตั้งที่หกเอ้ยขออภัยค่ะเลือกตั้งที่หนึ่งนะคะตำบลหนองอ้ออำเภอหนองวัวซอค่ะคือจู่ๆเนี่ยมีคุณตาอายุแปดสิบสี่ปีรับสารภาพว่าฉีกบัตรเลือกตั้งสสบัญชีรายชื่อเนื่องจากว่าหาบัตรเลือกตั้งสสแบ่งเขตไม่เจออ้างว่าลืมนำบัตรเลือกตั้งดังกล่าวใส่กระเป๋าเสื้อไว้ก่อนจะเดินเข้าคูหาเมื่อหาบัตรอีกใบไม่พบก็เลยฉีกบัตรเลือกตั้งสสบัญชีรายชื่อแบ่งเป็นสองส่วนจะได้นำไปหยอดลงหีบเลือกตั้งทั้งสองหีบนั่นเองแล้วก็คุณตาก็ยืนยันนะคะว่าตัวเองไม่ทราบเลยว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายเบื้องต้นตำรวจสภ.หนองวัวซอนะคะได้แจ้งข้อหาจงใจกระทำด้วยประการใดๆให้บัตรเลือกตั้งชำรุดหรือเสียหายหรือให้เป็นบัตรเสียค่ะมีโทษจำคุกด้วยนะคุณตาโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทรวมถึงเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งสิบปีค่ะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะที่อุดรธานีเหมือนกันค่ะที่หน่วยเลือกตั้งที่หกบ้านหัวขัวตำบลเมืองเพียนะคะอำเภอกุดจับพบว่ามีชายอายุหกสิบเอ็ดปีค่ะฉีกบัตรเลือกตั้งเหมือนกันนะคะฉีกบัตรเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตสีม่วงค่ะชายท่านนี้เนี่ยอ้างว่าบัตรสีม่วงไม่มีเบอร์ที่ตนจะเลือก คือจำสลับกันระหว่างบัตรทั้งสองบัตรนะคะแล้วก็สายตาแกก็ไม่ค่อยจะดีนะคะก็เลยฉีกบัตรเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตแล้วก็เดินไปหย่อนบัตรเลือกตั้งสสบัญชีรายชื่อแทน
ค่ะ
พอหย่อนเสร็จปุ๊บอ้าว ไปขอบัตรใหม่เดินไปขอบัตรใหม่แต่ว่ากรรมการประจำหน่วยบอกว่าไม่ได้ทำผิดกฎหมายเลือกตั้งนะ
อืม
ซึ่ง คุณคุณพี่คนนี้ที่หกสิบเอ็ดปีคนนี้เนี่ยยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ตั้งใจทำผิดกฎหมายนะคือทำไปเนี่ยไม่รู้จริงๆก็เลยฉีกบัตรไปแบบนั้นค่ะ
ค่ะ ส่วนที่บุรีรัมย์ก็มีเหมือนกันนะคะ อันนี้สุราเป็นเหตุสังเกตได้นะคะ บุรีรัมย์เขตเลือกตั้งที่เจ็ด หน่วยเลือกตั้งที่สิบ โรงเรียนโศกโสนทองวิทยา ตำบลห้วยหิน อำเภอหนองหงส์นะคะ ผู้ชายอายุ ห้าสิบ ปีค่ะ เมามา
ค่ะ
ดื่มเหล้ามาจากการไปงานขึ้นบ้านใหม่ในหมู่บ้าน แล้วก็เดินทางมาใช้สิทธิ์ต่อเลยนะคะ คือรับบัตรเลือกตั้งจากคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งมาแล้วก็เดินเข้าไปที่บริเวณคูหาไปกาบัตร ใช้สิทธิ์ตามปกติ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นจู่ๆก็ฉีกบัตรเลือกตั้งทั้งสองใบทิ้งนะคะ
อืม
ตำรวจประจำจุดเขาก็เลยควบคุมตัวไปดำเนินคดีที่โรงพักนะคะนี่
โอ้ ฉีกแบบนี้เลยอ่ะ
ฉีกแบบนี้เลย อันนี้น่าจะเมาแหละดูออก
อันนี้น่าจะฉีกทิ้งนะ
อันนี้ฉีกทิ้งไม่น่าจะใช่
ฉีกทำลายนะแบบเนี้ย
อ่านะคะ
ค่ะ แล้วก็ที่เชียงรายคุณผู้ชมเชียงรายก็มีนะชายอายุหกสิบห้าปีสังเกตไหมคะอายุเยอะทุกคนเลยนะอายุหกสิบห้าปีนะคะฉีกบัตรเลือกตั้งทั้งสองใบค่ะที่หน่วยเลือกตั้งที่หกเขตสี่บ้านแม่คาวโตนตำบลสันกลางอำเภอพานนะคะอ้างว่ากาผิดหมายเลขที่เลือกค่ะแล้วก็คิดว่าที่หน่วยเลือกตั้งเนี่ยน่าจะมีบัตรสำรองให้ ก็เลยฉีกบัตรเดิมทิ้งแล้วก็จะไปขอบัตรใหม่นะคะแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่แจ้งว่าอันนี้เป็นการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งนะก็เลยควบคุมตัวพร้อมของกลางที่เป็นบัตรที่ฉีกเนี่ยนำตัวไปที่สภ.พานเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ค่ะ สงขลา สงขลาคุณยาย เจ็ดสิบหก แล้วนะคะ เป็นข้าราชการบำนาญ ฉีกบัตรเลือกตั้ง คุณยายอธิบายแบบนี้บอกว่าเข้าใจผิดคิดว่าบัตรเลือกตั้งครั้งนี้มีใบเดียวเหมือนครั้งก่อน
อ่า
คุณยายบอกว่าไม่ทันสังเกตว่ามันมีบัตรสองใบ เพราะคือมันมีสองใบถูกไหม
ค่ะ
สีเขียวกับสีม่วง สีม่วงเนี่ยมันซ้อนอยู่กับสีเขียว คุณยายก็เลยฉีกบัตรสีเขียวออกเป็นสองส่วน
อืม ค่ะ
ก่อนที่จะนำไปถามรายละเอียดกับเจ้าหน้าที่ประจำหน่วย อ๋อ จึงถึงบางอ้อว่า อ๋อ ครั้งนี้มีบัตรสองใบเหรอ
ค่ะ
ประกอบกับว่าคุณยายบอกว่ามีปัญหาเรื่องสายตามองไม่เห็นด้วย
อืม
ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะทำผิดกฎหมายเลือกตั้งนะคะ
ค่ะยังมีที่ภูเก็ตอีกท่านหนึ่งค่ะท่านนี้ก็ฉีกบัตรเลือกตั้งเหมือนกันนะคะเป็นชายอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีค่ะท่านป่วยเป็นโรคเส้นเลือดสมองตีบนะคะมีอาการหลงหลงลืมลืมแล้วก็อ้างว่าเข้าใจผิดว่าเครื่องหมายรอยปะรอยปะในในในบัตรเลือกตั้งตรงนั้นเอาไว้ฉีกนะคะโดยญาติยืนยันว่าชายคนดังกล่าวยังคงอยู่ในการรักษาตัวมีอาการหลงลืมบางทีก็พูดจาไม่รู้เรื่องด้วยนะคะอาจจะทำให้เข้าใจผิดกันไปแต่ว่ายังไงก็ต้องผิดก็ต้องว่าไปตามผิดนะคะเบื้องต้นตำรวจได้เชิญตัวไปที่โรงพักค่ะก่อนจะให้ญาติเนี่ยนำใบรับรองแพทย์แล้วก็เอกสารรักษาการป่วยมายืนยันกับเจ้าหน้าที่ก่อนที่จะมีการพิจารณากันต่อไปนะคะ
ค่ะ อ่า
โอ้แต่ละท่านก็อุตส่าห์ไปใช้สิทธิ์กันนะโอ
มาดู ค่ะ ใช่นะคะ
้
เช้านี้ที่หมอชิต